อ่ะนี่นะ เลยเอา ข้าวสาร โยมเนาะใส่ข้างหลังเลยเนาะ
ครับ
มันจะหักไหมนี่
ไม่หาครับ
แล้วก็ มาม่าเด้อ แจกไปไว้ใช้กิน แล้วก็ปัจจัยเอาไว้ ไปซื้อไข่เนาะ ใส่ซื้อไข่150 1 2 3แถมด้วยนะโอ้โห1 2 3 4 5 250 บาทไปซื้อไข่ ซื้อแผงเลยนั่นแหละประมาณ2แผงนะ นี่ช่างดาวให้ไปอีก100เป็น300 บาทนี่ ขอบคุณครับพี่ครับนะก็เอาไว้ซื้อไข่ซื้ออะไรกินนะบ้านอยู่ไหนนะ
อบต.โคกสว่าง
อบต.โคกสว่างนานๆจะมาทีคุณโยมนะก็จะปั่นมาหลายเดือนแล้วยังมาตั้งแต่นู่นเนาะกี่เดือนแล้วเนี่ยจำได้ไหม
หลังปีใหม่ก็มา
ตั้งแต่ปีใหม่คุณโยมมาครั้งหนึ่ง ก็ได้ให้ไปรับประทานเนาะไปช่วยเหลือวันนี้ก็ช่วยเหลือเนาะสาธุเด้อนะ ก็ปั่นเอาโยมเนาะขาไม่ดีก็ใช้มือนะทางนี้ก็ใช้ไม่ได้เหรอ
ครึ่งซีกเลย
ครึ่งซีกนะใช้ไม่ได้คุณโยมนะก็มาหาโดยตรงเลยมาหาพระอาจารย์
รบกวนพระอาจารย์เลย
มารบกวนพระอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็ ช่วยเท่าที่ช่วยไหวเนาะ
ผมก็ไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีใครอยากเป็นหรอก ใส่ไว้
ถ้ามันหลับไปเลยมันก็จบไปแล้ว
โอ้ยไม่รับหรอกยังไงก็เรายังมีลมหายใจอยู่ก็สู้ต่อไปแต่สิ่งที่สู้ต่อไปทำอะไรรู้ไหม แม้จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราภาวนานะพยายามสมาทานศีล สมาทานศีลทุกวันศีลเนี่ยปกปักรักษาเรานะ ชาตินี้เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าชาติที่แล้วทำอะไรมาเนาะแต่ว่าทีนี้เรารู้ว่าชาตินี้เราเป็นอย่างนี้เพราะเราเคยทำกรรมไม่ดีมาทีนี้เราจะต้องทำแต่กรรมดี
ผมสวดมนต์ขออโหสิกรรม
โอ้ดีดีสวดมนต์เป็นประจำเนาะแล้วได้สมาธิไหมภาวนาด้วยนะต้องนั่งสมาธิด้วยเอาสักวันละ10 นาทีโอเคนะถ้าทำได้จะดีมากๆเลยนะเอาเป็นกำลังใจนะ สาธุเจริญพรสาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุไป เดินทางปลอดภัยนะขับรถดีๆนะดูรถด้วย ดูไอ้นั่นมันหย่อนอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวรถจะเหยียบล้อน่ะ เอาขึ้นด้วย ไปโชคดีเด้อไปดีๆ
นะก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้คุณโยมนะวันนี้ก็ คุณโยมนะ พิการครึ่งซีกนะอยู่คนเดียวคุณโยมนะอำเภอ เมืองสระบุรีนี่แหละนะแต่ว่าคนละตำบลกับอาตมาภาพนะก็ เคยได้ยินอาตมาภาพนะเคยเห็น นะเขาพูดถึงนะก็เลยมานะนี่มาเป็นรอบที่2คุณโยมนะตั้งแต่ปีใหม่นะโยมนะครึ่งปีแล้วเนี่ยนะเพิ่งจะมาขอมาเพราะไม่มีอะไรกินนะ โยมนะก็ช่วยเหลือกัน นะก็ เนาะพระไม่ทิ้งโยมนะโยมนะ ตราบใดที่ เรายังหายใจอยู่นะขอให้ทุกคนสู้ต่อไปคุณโยม นะเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะ สาธุ นะมาขึ้นมอคุณโยมขึ้นลำบาก สาธุ